สวัสดีครับผม มาพบกันครับผมกับวันนี้ไอวิทยูทูบนะครับผม มาเล่น FIFA Online 4กันนะครับผมวันนี้มาในทีมของอาร์เซนอลนะครับผมบรรยายภาคอีสานโดยซีสเกียตกันเองนะครับผม ก็จะเก่งใจกันนะครับ เมื่อนี้นะครับผม มาในทีมอาร์เซนอลเจอกับแมนยูครับผมมื่อนี้ เป็นบอล FIFA Online 4นะครับผมนักเตะอาจจะบ่ตรงตามสโมสรนะครับผมการแล้วแต่ ใครจะไปซื้อมาได้หรือว่าเล่นตัวใดได้นะครับผมเอามาเริ่มกันเลยครับผมวันนี้เบลนำทีมนะครับของอาร์เซนอล เตเวส จ่ายบอลให้ซิลินีครับ ซิลินีมองหากองหน้าอยู่จ่ายบอลให้โจเดียแบร์กองกลางอ้าวสไลด์ก่อนเลยครับทีมเขาจักเพิ่นเฮ็ดหยังครับสนามมือหรือเปล่าก็บ่ฮู้นะครับ เตเวสจ่ายบอลให้เบลไอ้เบลจะเล่นบอลยาวแต่โดนสกัดครับผม กองหน้าของแมนยูบุกมาแล้วครับ บิสโลสไลด์บอท่านแมนยูบุกมาอย่างต่อเนื่องครับ เดียวแบร์ได้ก่อน แบร์จ่ายให้เบลครับเบลออกบอลให้เมสซี่ เมสซี่เล่นง่ายๆครับขึ้นให้โจเดียแบร์ เมสซี่ เมสซี่ เบล โดนเสียบจากบอผ่านเวียลาครับเวียลาโดนเสียบฟาวครับตรงนี้โอ้โหเล่นแห้งครับ โอ้เปเป้ครับผมสไตล์ของเพิ่นเล่นแห้งอยู่แล้วครับเปเป้ อาร์เซนอลครับผม บุกจากรายการดูจุดโทษนะครับผม อาร์เซนอลชิดเข้าไปครับผมถึงไอเตเวสยิงทันทีครับผมโอ้ครับจักรยานอากาศครับ ปรากฏว่ายิงนกครับลูกนี้เอาไหมครับผมอาร์เซนอลครับ ยัง0-0นะครับบอลออนไลน์ FIFA Online 4ครับ บอพานไอวีเอล่าครับ วีเอล่าว่าจังไดครับ แมนยูลุยมาแล้วครับบุกขึ้นมาแล้ว ว่าจังไดไอเปเป้ท่านว่ายิงลูกนี้ไอปีเตอร์เช็คเซฟไปเลยครับ โอ้สุดยอดครับแมนยูเนี่ยฮะการเล่นของแมนยูครับสุดยอดอยู่แล้ว ทั้งกองหน้าทั้งกองหลังครับเร็วครับเมซาร่าครับผมมูเมซาร่าบุกไปแล้วครับ จ่ายคืนมาให้เบล เบลว่าจังไรเบลให้เตเวสครับ เตเวสให้เบล เบลคืนให้ริวาโดริวาโดดึงขึ้นบอลแล้ว กึ่งบอลอยู่ที่ให้ไผให้เบลครับ เบลถึกเสียบฟ้าว่าฟ้าถือว่าลูกได้เปรียบครับ เบลยิงทันทีปัดไปได้ครับผมโอ้ กรรมการเห็นลูกได้เปรียบนะครับลูกนี้ก็เลยให้เล่นต่อเบลก็ลากไปยิง สาวตูเซ่ไปได้เกือบไปครับเกือบเข้าประตูครับ แต่บ่มีประตูบ่ย่างครับเข้าแท้ๆลูกนี่ เตเวสเป็นคนเตะมุมครับว่าจังไดสิเล่นสั้นหรือจะวิ่งยาวครับผมเตเวสว่าเล่นสั้นๆครับจังบ่แลนจังบ่เมื่อยว่าสั้นจ่ายมาให้เปเป้ครับเปเป้วิ่งขึ้นยาวเลยครับให้มิซาโล มิซาโลก็บอกว่าเล่นง่ายๆครับผม แพ้แล้วแพ้เลยครับผมอ้าวโอ้ยเบลจ่ายมั่วครับ คิดว่าไอ้โจเดียเบลทั้งหลังครับ เบลขึ้นบอลให้วีล่าครับวีล่าขึ้นให้เบลคือเก่า โจเดียแบ เล่นง่ายๆครับ โจเดียแบจ่ายขึ้นให้เบลครับเบลเล่นต่ำครับ ริวาโดให้เบลครับ เบลจ่ายบ่ได้ถือแซ่ออกไปก่อนครับอ้าวยังนำทันอยู่ครับ เบลก็จ่ายขึ้นในเม็ดซาลาซาลาถือเสียบครับแต่ยังเหลือโจเดียแบเสียบอีกทีหนึ่ง ซีดานี่กองหลังแลนมาตอนแล้วครับเบลว่ายังไงเบล ลำนาเบลครับผม แลนโซโลโซโลไปก้อนมูครับเลยลำนาเบลครับ ไอเตเวสตาม แมนยูยังบุกยังต่อเนื่องครับโจเดียแบได้จากทีมอาร์เซนอลครับ ว่าจังไงครับเตเวสจะบุกหรือสิจ่ายหรือจะว่าจังไงหรือจะไปเองเตเวสจ่ายขึ้นในเมสซี่ครับเมสซี่หักหน่อยนึง ดึงขึ้นให้มูยิงให้เตเวสบอฮอดไอเตเวสครับโอ้โหเสียดายครับ บุกกันไหมครับอาร์เซนอลแต่แมนยูบุกขึ้นมาแล้วอย่างความเร็วครับมาแล้ว ไอเปเป้ว่าจังไดครับ แมนยูหลอกไปหลอกมา หลอกไปหลอกมาวินครับแมนยูหลอกเจ้าของครับไอเปเป้ได้บอล เตเวสว่าจังไดครับเตเวสปล่อยบอลเมสซี่เมสซี่ให้ง่ายๆยังโดนกองหลังของแมนกองหน้าของแมนยูครับ ไอมิสโลว่าจังไดครับตามสโลครับผมนะครับ หลอกเจ้าของบ่ครับฟ้าวครับผมโอ้มิสโลเสียบเลยครับ หลอกกันไปหลอกกันมามิสโลศูนย์ครับผม เลยเสียบทีมของแมนยูครับ ครับยัง0-0ครับอาร์เซนอลกับแมนยู ดูกำแพงครับผมพุ่นอยากเล่นแห้งครับเตะลูกนี้บอมีปัญหาครับปีเตอร์เช็คปล่อยออกข้างไป ดูกันไหมครับผม ปีเตอร์เช็คเหลียวเห็นวีเอร่าโยนมาที่ขาดำๆยังเหลียวเห็นครับ วีเอร่าจ่ายให้โจดีเอแบร์ แบร์ปล่อยให้ลิวาโดครับ ยังเห็นหยังกันบ่ได้ครับ0-0อ้าวว่าเสียบข่อยเห็นหยังนี่กรรมการว่าจังไดให้เล่นต่อครับเพราะว่า ลูกนี้เป็นถือว่าเป็นลูกได้เปรียบครับ เวียร่าให้เตเวสเตเวสหลุดไปแล้วก็จะได้ว่าประตูถึกเสียบอีกเวลาเสิร์ฟอีกสกัดออกไปอีกครับ
Minutes of added time.
เวีย ร่า บุกเข้าไปแล้วเสียบบ่ได้นะครับจุดโทษได้บางนี่น่าได้จุดโทษครับเวียร่าถึกเสียบทั้งหลังครับผมโอ้โห คนขี่ทางดังบึบเลยครับ โอ้โห ซาลาสิขึ้นมายิงเองครับ สุดยอดแล้วครับผมนี่ครับบอลนี่จะมาเสียบกันจุดโทษบ่ได้เลยครับกรรมการเขามีตาครับ เราจะเปลี่ยนตัวเล่นให้ไอเบลคนยิงนะครับผมจะยิงไปทางซ้ายของประตูนะครับผม ไอเบลเขาพระเจ้า เบลยิงทันทีประตูเซฟได้โอ้ยขี่กาครับไอเบลโอ้ยประตูเขาหัวทางครับผมแมนยูเซฟได้ครับ0-0ที่เก้ายังบ่ได้ประตูครับเมสซี่จ่ายบอลมาเตเวส จ่ายคืนให้เปเป้เปเป้ออกให้เบลเบลหักเข้าขวาเดือกเสียบฟ้าว่าบ่ฟ้าอีกมิซาลนี่ มิซาโลมัดเวลาครับยิงบ่ได้ซ้ำซ้อมนำนาครับผมโอ้โหยิงจุดโทษก็บ่เข้าครับผมมัดครึ่งแรกครับผมโอ้ตายครับผม เบิ้งครึ่งหลังครับเบิ้งที่แมนยูเพิ่นฟ้าวครับเพิ่นจวดเอาจวดเอาครับ ว่าจังไดครับมิสโลทันครับผมสโลจ่ายบอลอ้าวว่าจะให้มิสโล ริวาโดว่าทัดโจเดียแบบทันครับ ริวาโดว่าจังไดริวาโดจ่ายว่าริวาโดจ่ายโจเดียแบโจเดียแบลากครับไปแล้ว ท่านบอครับท่านบอลบอตึกเสียบไปยังไปได้ครับหลุดไปให้ริวาโด ไอ้ริวาโดเยี่ยมเยี่ยมถึกเสียบอีกฟ้าวครับ กรรมการบ่ให้ครับโอ้ครับลุงนี่ ตาบอดวะครับกรรมการถึกเสียบครับวันนั้นบ่ให้ครับคงสิคิดว่าให้แล้วทีนึงยิ่งบ่ได้ก็เลยบ่ให้อีกครับ เมสซี่เมสซี่ถึกเสียบอีกบ่ฟ้าวครับเมสซี่โอ้ กรรมการใจแข็งดีครับ บ่แข็งแต่ใจครับ ขาก็แข็งครับกรรมการไปแล้วก็เวียร่าแมนยูบุกขึ้นมาเวียร่าทีมอาร์เซนอลว่าจังไดยิงมา บอพัน ซิไลนี่กองหลังครับ โอ้ทีมนี้สไลด์ดีลีครับแมนยูทีมนี้ เป็นการบอลออนไลน์นะครับผมเป็นการเล่น คนต่อคนนะครับ ไอ้มิสโลได้บอลใจไผครับ หันหน้าหันหลังอยู่ครับเจ้าแม่ก็หลอกเจ้าของถึกโอ้ยแมนยูพลเล่นแห้งอยู่แล้วครับว่าใจมิส ซิลนี่ว่าจังไดแลนไปแล้ว ออกแม่ประตูแทบท่านว่าเรียบร้อยครับ 1-0 นั่นครับผมว่าแล้วค่าใต้เฮ็ดเล่นครับเรียบร้อยไอโลฟันเดินยิงไปแล้วครับ 1-0 แมนยูนำอาร์เซนอลไว้แล้วครับ 1-0 ครับผมดูครับ โอ้แน่นอนครับไอโรนัลโดฟันเดินนี่ครับส่งผมพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับผม ไอเบลง่วงนาง่วงหลังศูนย์ครับไอเบล ตายแล้วครับ อาร์เซนอลถึงนำไปแล้วครับผม1-0ครับผม ลุยกันต่อครับผมแมนยูนำอาร์เซนอลไปแล้ว 1-0 ครับผม ครับผมอาร์เซนอลวางได้ครับดูการแก้เกมของอาร์เซนอลนะครับ เสียบดีครับทีมนี้ เอาอีกแล้วครับ ว่าจะได้มิสโลตาม แมนยูบุกขึ้นไปแล้วครับแมนยูหลอกหน้าหลอกหลังครับ โจเดียแบว่าจังใด ซิไลนี่ครับเอาพ่อโจเดียแบ เอาสวยครับลูกดิ ไอ้ริวโดไปได้ปะ อ้าวยังโดนนี่ครับผมเมสซี่วางไหนเมสซี่จ่ายให้ริวาโดได้ริวาโด หลอกหน้าหลอกหลังครับริวาโดยังบ่จ่าย ออกไปให้โอ้โหเมสซี่ครับเมสซี่หักเข้าซ้ายเมสซี่ยิงตะติ๊กเรียบร้อยครับผมโอ้โห1-1โอ้ยเมสซี่ครับอย่างนี้แหละครับเขาซ้ายเมสซี่เรียบร้อยครับผมบ่ยั่งครับผม โอ้สุดยอดครับเมสซี่ครับผม ยิ่งบักแห้งตัวน้อยๆยิ่งนักครับเมสซี่เพิ่นหลอกนิดนึงครับผม 1-1 ครับ
Goal scorer for Arsenal
โอ้โหครับผม
in the 71st minute,
อาร์เซนอลตีเสมอแมนยูไปแล้วครับ 1-1สู้กันอีกรอบนึงครับว่าจังใด
number 10, Lionel Messi.
สีได้ทดเวลาบาดเจ็บวะ ริวโดเขียวเจิงครับ จ่ายบอลพลาด ไปครับโจดีเอาแบจ่ายให้ริวโด จ่ายออกมาให้ ซาลาไปแล้วครับโอ้ยลำนามูฮัมเหม็ดซาลาครับผมโอ้เข้างามครับ1-1ครับ อาร์เซนอลตีเสมอแมนยูมาได้ ว่าจังใดครับผมแข็งแกร่งครับเปเป้ให้โร ริวาโดครับ ริวาโดยังมาทั้งไห้ครับจอไปเขาเสียบ เบลส์โอ้โห ซาลายังรออยู่ครับซาลาให้ไผซาลาให้ริวาโดริวาโดให้อ้าวถือเสียฟ้าวะกรรมการถือว่าเป็นลูกได้เปรียบครับหักเข้าขวา โจดีไปหักเข้าซ้ายโจดีเบยิงครับผมปุยเอเมสซี่ปูบอถึงเอเมสซี่ครับผมโอ้โห ออกคางครับผมแต่มุมก็บ่ได้เตะครับ โอ้สวยอีหลีครับทีมอาร์เซนอล บัวใจสองยาวซิไลนี่ว่าจังใดสู่กับโรนัลโดได้บ่ ซิไลนี่ครับจ่ายบอลมาได้ ของหลังครับผม ครับริวาโดจ่ายบอลให้โจเดียแบเอเบให้โมเมดซาลาครับซาลาโดนแซงหน่อยนึงโอ้โหว่าสุดยอดครับ โยนยาวมาแล้วโอ้ยหลุดไปครับโรนัลโดหลุดแล้วยิงเรียบร้อยครับ 2-1 ครับผมโอ้โห ไอ้เหยินนี่เผลอบ่ได้นะครับผมสุดยอดครับโรนัลโดครับดูครับชิดบอลขามาปุ๊บโรนัลโดมองเห็นทางซ้ายของผู้รักษาประตูยิงเลยครับเรียบร้อย 2-1 ครับอาร์เซนอลถึงน้ำอีกแล้วครับ ว่าจังไดครับไอ้เบล ไปแล้วครับบุกแล้วไอ้ริวาโดไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วไปครับริวาโดถึกเสียบครับผมโอ้โหไปบ่ได้ครับ มิสโลดูใจกระจายบ่ได้ครับมิสโลโอ้ยสายแห้งครับ เพชรคือลืออยู่ครับจักสายหยังครับผม กรรมการตัวเวลาละ2 นาทีครับผมแบ็คแฮมเตะออกข้างซ้ำครับ 2-1 ครับ สโลใจเอลเบียเตะออกมาครับผมบอลเล่นบอลนี่หมดเวลาครับผมโอ้จบเกมครับ2-1ครับผมอาร์เซนอลแพ้ไปนะครับผม ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ไอวิดีโอทูบนะครับผม ขอสวัสดีนะครับผม